เขาล่ะค่ะ พี่ฟอร์มออกรีบแล้วรีบกวาดออกมา
ตายไปตรงไหน
เดี๋ยวน้อมสะบัดน้ำมา
กวาดไปลง
มันจะเปียกออดยอด ไปกวาดไปทางนู้นละหนูหนูลงไปนู่น
ใช่ไหม
กวาดไป
อ่ะจะไว้ตรงนี้
แล้วแต่ค่ะ
รู้แบบแล้ว
รูปแปดแสนพอเบิดว่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ
อุ้ย
อะไร สะบัดใช่ไหม นางบอกแล้วว่าในหางจะสะบัดมา พ่อไม่เชื่อ พ่อไม่เชื่อแม่เลย
ตลาดแล้ว อะไร ถ้าพ่อจิกที่ตูดบ่อยเลยอะไรโดนพ่อ
<laughs> อ่ะกวาดไปกวาดไป พี่ควานน้อยช่วยทำความสะอาด คุณลูกชายค่ะถือใจค่ะถือใจ โอ้ยมืนพ่อ โอ้ย โอ้ยหล่อลื่น
มันไงมันไง
บ่ง่ายดอก
เลย
มันไงลูก
เฮ้ยจะกันมาใหม่
เออ
ไม่ใช่เกียร์
เอาตรงนี้แหละ เอาแค่ตรงนี้ เออ
เออตรงนั้นมันก็ไง เออก็ให้มันเย็นเย็นตัว
อืม คุณละค่ะเหยียบบอกนัด
นานทีก็ได้นาทีครับเต็มที่ครับ
ดนๆนะคะ พอเบิร์ดจะพาของมาเนาะ แล้วมีแม่นางได้ถ่ายให้ดูนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าพ่อจะมาพ่อต้องมาเพียวๆค่ะ พ่อมานำถ่ายนำบ่ได้นะคะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างลำบากเนาะ ไม่เหมือนคนอื่นเขานะคะ ขี้โพพ่อ ขี้โพแห้งเติ้นๆอยู่ ขี้โพบ่ทันเปียก เบิ่งค่ะ พุ่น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  อืม
เร็ว
ก็ทาง อ่า โรงพยาบาลสุรินทร์นะคะ เขา
มันก็จะมีรัตนแปดเลย
จะมีอ่าคุณทางคุณหมออะ จะมาตรวจสุขภาพทุกปีก่อนที่จะไปงานช้างนะคะ รู้สึกว่าปีนี้รู้สึกว่าจะเร็ว
ทีนี้รอดูพอเบิร์ดหน้าห้านเลยครับ
รอดูพ่อเบิร์ดนะฮะ <laughs> ผู้ใดสิเบิ่งลูกนางนะ
อืม
โอ้ให้นางเฝ้าลูกอ้ายไปหน้าฮ้าน
ครับ
ปัดติโถ
ขอปีหนึ่งครับ
ขอปีหนึ่งเพิ่นว่า
ขอวันหนึ่ง
แม่นบ่น้อ อ่ะ
ง่ายเนี่ย
รอลื่น
ม่วนค่ะ ถึกใจเพิ่นล่ะ น่ะกวาดออกมา เออ พี่บอมกวาดออกมาเลย นั่นแหละ กวาดออกมา
ตารวมรวมกันเอาไว้แล้วก็ทีเดียว
ต้นสับต้นต้นต้นสับปะรดได้ไหม ต้นสับปะรดทางนู้นได้ปะ
รอให้นั่นมันระบาดรอก่อน
เหรอ
รอให้นั่นมันมันทำงาน
ตึม
เปรี้ยง ไป
เออ มา กวาดเลย อืม กวาดเลย
มันขมัน
งั้นก็ก่อนตั้งตั้งโลความ พอจะไปถ่ายตรงนี้ เนาะ ไป กอง
เต็มที่แรงค่ะ พู้นน่ะ ซาวหาพี่ฟอร์มไวไว สิตามาเด้อ
นี่
ครับ ถูบักอย่างแรงค่ะ ตำ เสาดังตึม <chuckles> โอ๊ย จักแม่นเพิ่นคัก ไปสำรวจครับสำรวจ
มันใส่ตัวนี้จ๋าตัวนี้ มันสั้นต้นอ่อนไม้ถึงจะยาวไปอ่ะ
อันยะ อันไม้อะยาว แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ถึงไง แม่ถึงบอกว่าให้เอา ให้เอาไม้ มันถึงยาวถึง
มันไปเอาไม้ เอาของขวดมันออกไปแบบ
โอ้ โอ้ ตึม <laughs>
ยาจริงด้วย แล้วตัวนี้จะหลุดด้วย